ยายระวังไม่ฟัง ระวัง
หัวเราะ เล่นน้ำกันไง
กูขำ
มามามา
ไม่
มาเลย
เออทางการก็ไม่ต้องถ่ายไม่ในคลิปนี้ไม่มีเกต เออ มีแต่โฟ มีแต่โฟภูมิ
ยาย เล่นที่บ้านใคร
มี
อาซาซินป่ะพี่
เล่นที่บ้านใครเนี่ย
บ้าน บ้านหนู
หนูคือใคร
ข้าวฟ่าง
เขาฟาง อยู่ที่ไหน
พัทยา
อ๋อ
ไม่จับปูมนี่ล่ะ
อ่า แล้วก็ใครนั่นใคร
เกตซี่
เจสซี่เจสซี่ลอยน้ำเล่นอ้าวเจสซี่เล่นน้ำดิ
ซี่เล่นน้ำ
ไม่ได้
อะไรไปนนอะไรไปนน ถ่ายไปนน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 นถ่าย เออนอนถ่ายของตัวเองด้วย ถ่ายตัวเอง ถ่ายตัวเองต้องเอากล้องมาทางนี้สิหันมาเออหันกล้องใส่ตัวเอง ก็เห็นสิ
ใช่
เออ
กิน
บ้านใครเนี่ยบ้านใคร
บ้านมัน
บ้านแม่ปู บ้านแม่ปูทำไมมีสระว่ายน้ำล่ะ
เนี่ยมันอยาก
เอามันก็อยากมี
มันสร้างเขาสร้าง
เขาสร้างหมดเท่าไหร่คะ
ไม่รู้ค่ะแสนกว่ามั้งคะ
ทำไมเขาจ้างระบายสีด้วย
เออ
แสนน่าจะแสนกว่า
<laughs> น่าจะแสนกว่าเลย
อืม
โอ้ทำไมเขาฟ้างเขารวยใช่ปะ
ไม่แสน ไม่แสนหรือหมื่นนี่แหละ
โอ้ หมูเราขึ้นดาดฟ้านี่ขึ้นนู่นโนนนขึ้นดาดฟ้าค่ะ หนูน่ะเขาถ่ายตัวเองนั่นน่ะ
อะไร
ตายด้วย
เออ
ถ้าพาดียะกินกับปลาตาก
นานี่
เอาอย่าบังสิอย่าบังกล้อง เห็นไหม เห็นกล้องปะ เห็นพวกยายปะ
เห็นไม่เห็นเลยอ่ะไม่เห็นเลย
เอาก็ หันมาทางนี้
<laughs> ขอโทษขอโทษ
เห็นไหม
ถ่ายตัวเอง
อย่าบังเดดา
ลืมไปกูบังกล้องอยู่
เยอะ ตายละกู มานี่ เร็ว อ่ะมา